สวัสดีค่ะ Welcome back to MieoGaming กับ Settlement Survivor อี พี ที่สองแล้วนะคะ เราไปดูกันดีกว่าว่าอาณาจักรเมียวเมียวของเราเนี่ย เป็นอย่างไร มาแล้ว คือเกมนี้เซฟไวเปิดไวมากอะ เอาจริงๆโอเค เหมือนทุกอย่างมันโลหมดเลยอะเราต้องมีเชื้อเพลิงเยอะๆใช่ปะ เดี๋ยวต้องรอก่อน เขากำลังทำงานกันอยู่นะ นี่ไง เห็นปะ มันขึ้นมานะคะว่ามีอะไรที่แบบมันค่อนข้างโลแล้วบ้างอะไรเงี้ย เราก็จะมาตรวจสอบดู เสียงโมยา เอ้า อันนี้เราจะทำอะไรอะ อะอะไรก็ทำไปก่อนเนาะ คนไม่มีนะคะ เดี๋ยวรอก่อน คนขาด แต่เดี๋ยวสร้าง สร้างที่ไปละ อันนี้เราจะ เอ่อ ยังไม่มี animals เหรอ โอเค ไปที่อื่นก่อน โอเค เอาคนมาตรงนี้ เออ ย้ายคนมาเอาสิ แล้วคลินิกไม่ได้ยังเนี่ย คลินิก stone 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 เราต้องมี stone นะ stone อยู่ฝั่งนี้เต็มเลยฮะ ไม่มีประชากรที่เกิดขึ้นมาเลยวะ อัตราการเกิดลดลงนะคะทุกคน ไม่เป็นไร Gathering อ๋อฮะ เอาไว้กิน ประชากรคือไม่ค่อย สุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีนะคะ เดี๋ยวรอก่อน อุ๊ย อันนี้มันเหมือนเป็นถ้ำแบบ อันนี้มันเป็นอะไรอะ คือยังไงอะ เราทำอะไรกับมันได้อะ ปุ๋ยเหรอ อุ๊ย ทองคำเหรอ แล้วยังไงอะ เราต้องไปทำอะไรกับมันได้เหรอ ขอดูก่อน อ๋อ เราต้องไปทำเทคโนโลยีเพิ่มขึ้น เราต้องถึงสามารถจะทำได้หนูว่า ตอนนี้เรายังทำไม่ได้หรอก ต้องต้องรอ ต้องรอ ไป เลื่อนไป เนี่ยมันต้องสร้างเทคโนโลยีตรงนี้ ฉันเขียนชื่อผิดปะเนี่ย <laughs> อ๋อ นี่ไงปรับได้เหมือนกันนะคะ ปรับตรงนี้ได้เหมือนกัน no no ไม่ใช่ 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 เราต้องการทำเทคโนโลยีตรงไหนวะ Show map grill อันนี้ปะอ่านี่ไง เจอละ เอา police เอาอะไรอะ เอา villa apartment เอา school เหรอ เราจะเอาอะไรดี trade เหรอ เอา mining ก่อนนะคะ เอ่อ อะไรดีอะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ Police station เนาะ อืม ถ้าเราจะอัปเดต house ให้มันดูใหญ่โตขึ้นไง ถูกป่ะ มีที่อาบน้ำด้วย โอ้ Science ก็จะเป็น school แล้วนะ เผื่อเราจะได้แบบว่า ทำอะไรที่มันฉลาดขึ้นแล้วก็เทรด อ่ะ เปิดได้ไหม โอเค อ๋อ เราต้องมี point มาก่อน โอเค mining มาละ อ๋อ ตอนนี้ point หมด ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปรอ point ก่อน โอเค ต่อไป เดี๋ยวเราเอา builder ออกไปคนหนึ่งฮะ จะได้มีคนไปรักษาเพราะยาทำละ เออเอาดิ คือเราจะไปเอาสัตว์ที่ไหนอะ ปลูกไว้ก่อน ปลูกไว้ก่อน อยากรู้ ปลูกไว้ก่อนแต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้ใช้เมื่อไหร่นะคะ เนี่ยมีคนเจ็บเห็นปะเราต้องมีคลินิกแล้วเขาก็จะเข้าไปรักษา แล้วก็จะโอเคละ ประมาณนี้ ทำไมทุกคนยังหนาวอยู่อ่ะ อ๋อพวกไม้เนี่ยมันน้อยไง เห็นปะ แต่ไม้มันเยอะนะแต่เขาก็ช็อปกันจะไม่ไหวหรือเปล่า หมายถึงตัดไม้น่ะอันนี้คือเอาไว้ทำอะไร คนน้อยมากเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ไป เพิ่มอันนี้ นี่ โอเค เดี๋ยวมันก็จะมีคนเข้ามาอยู่เองค่ะ ดูดิ ประชากรยี่สิบหกเองเหรอ นี่ไงบ้านว่างอยู่สองหลังนะไม่เป็นไรยังว่างอยู่ยังว่างอยู่ เร่งไปเลย โอเค อาหารการกินยังพออยู่นะคะ เข้าสู่ฤดูหนาวปีถัดมาแล้วฮะ แต่ว่าพวกอะไรเงี้ยมัน น้อยมากจริง เดี๋ยวได้ไม้ตรงนี้ละมันจะ ได้ปะ อันนี้ได้ปะ เออมันยากอยู่เด้อ ฉันละหัวจะปวด อันนี้ได้อยู่ แล้วเราก็จะเอาทางมา จากตรงนู้นโอเค แล้วอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้คืออะไร อ๋อ เหมือนเป็น immigration ต้อนรับคนเงี้ยเหรอ เวลาไม่มีบ้านอะไรเงี้ยเหรอ เอาไว้ก่อน ฉันว่าเอาไว้ก่อน มีคนป่วย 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 Healthy ดีขึ้นแล้วนะคะ เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ละ เฮ้ย ถือว่าโอเคอะ ตอนนี้เราประชากรมาก่อน เราเป็นเด็ก เด็ก สิบเจ็ด คนเยอะมากนะ รอให้เด็กโตด้วย ไปดูอุปกรณ์ก่อน เรามีอะไรเยอะแยะไหม อุ้ย เธอดู มันมีของเยอะมาก เรามีของเยอะมาก เราไม่ต้องรีบ นี่คืออยากทำ storage เพิ่มนะคะ ไม่ที่อยากทำเพิ่มเพราะว่าอะไรรู้ปะ เมืองเรามันเจริญกว้างไกลยิ่งใหญ่ เราเวอร์ เรางกของนั่นเองนะ ไม่มีอะไรหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยๆไป ค่อยๆไป ค่อยๆไปนะ ใจเย็นๆนะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆเร่งสปีดไปเลยเนาะ จับตาดูฮะ จับฮะ คนบัตร อุ้ย คนฤดูหนาวแล้วอะเดี๋ยวมีคะแนนเพิ่มมาปะวะ อ่ะมีคะแนนหนึ่งคะแนนนะ เอาอะไรดีอ่ะ เอาสคูลไหม หรือว่าเอาเทรดก่อนดีกว่า เราเงินทองสำคัญกว่า เดี๋ยวการศึกษาเรามันจะมาเองแหละ เดี๋ยวดูก่อนว่าสคูลอยู่ไหน อ่าเนี่ยสคูล ทุกคนก็ต้องเรียนหนังสือนะ เด็กจะได้โต อันนี้คืออะไรวะ อยู่เป็นอะไรอะ อยู่น้ำก็น้ำก็มีไง ไม่กินวะ เออ งงเว้ย <laughs> การเล่นเกมพวกนี้คุณต้องเอาใจประชากรเป็นที่ตั้งอย่างรุนแรงนะ นั่นแหละ ก็คือความต้องการเขาจะ โอ้โห เยอะ เยอะอะไรบอกเลย อันนี้ gathering อ๋อฮะ โอเค เอาเนี่ยไปให้หมด ไปให้หมด อันนี้คือไม่รู้ทำไงเหมือนกันนะเดี๋ยวดูก่อนเราต้องไปค่อยๆเล่นไปจะได้รู้ ประชากรเราหายไปหนึ่งคนปะ ตายเหรอ ตายเหรอ เออ มีคนตายว่ะ ไม่เป็นไรปล่อยเขา ปล่อยเขาตายไป เพราะมันทำอะไรไม่ได้อะปล่อยเขาตาย นี่ฮะเดี๋ยวเพิ่มบ้านอีกหลัง เพิ่มไปก่อน โอเค สคูลแล้วก็มีแล้ว อุ้ยมีทาวน์ฮอลล์ด้วยเหรอ ทำไปทำไป ทำให้มันดูดีไป เดี๋ยวจะขยายหมู่บ้านมาทางนี้ด้วยนะคะ ในอนาคต จังไง ชอบไม้เร็วๆหน่อยพ่อคุณ เออ นี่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  มีพ่อค้ามา เราทำไงอะ เราไม่มีอะไรขายเลยอะ เราต้องปลูกมะเขือเทศเพิ่มว่ะ เอาจริง มันจะลดคนงานลง เดี๋ยวนะ คือเอาจริงปลูกแค่คนเดียวก็พอแล้วฮะ จริง อันนี้เราจะปลูก เอ่อ beans โอเค ร้อย เอามะเขือเทศไหนมาวะ เขาไม่เก็บตามป่าเหรอ ทำไมพ่อค้ามาอะไรเนี่ย มาเอามะเขือเทศกับหอมเหรอ เราไม่มี เอ่อ เราไม่มีนะ ไม่เป็นไรนะ ทำถนนไป โอเค ไม่มีก็คือไม่มีอย่าไปซีเรียสนะคะ เดี๋ยวมันก็มาใหม่ อีเมอร์ชาเนี่ยหมายถึงพ่อค้านะคะ ไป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  ทำสต็อกเผื่อไว้เยอะๆนะคะ มันได้ใช้นะ เอาจริงเราจะแยกขี้เกียจแยกอะปล่อยมัน เขาเรียกกันเป็นระเบียบอยู่แล้วที่เนี่ยเหมือนแยกเป็นโซนอาหารแยกอะไรเงี้ยไม่ต้องอะ พอเป็นอะไร หิวข้าวเหรอ อาหารก็มีมันไม่กินวะงงปะ เอาสิ หรืออาหารเราไม่ค่อยมีวะ เนี่ยทำไมจริงด้วยวะอาหารไม่ค่อยมีวะทุกคน ทุกคนแลดูหิววะ เอาแล้ว เอาไงดีวะเนี่ย อาหารไม่ค่อยมีเลย Education เสร็จแล้ว or research เสร็จแล้วด้วย Textbook อ๋อโอเค คุณครูไม่มีอ่ะทำไงอ่ะ จะไปเอาครูไหนมาคนมันลดลงอ่ะฉันจะต้องทำยังไงอ่ะ Builder มีสองคนตักน้ำมีหนึ่งคน ทุกบ้านอาหารก็เยอะอยู่นะคะ shop เดี๋ยวมันจะไม่พอดิ เด็กเยอะอะ โอ้ยสกู นี่ก็หาปลาอยู่มันต้องก็ต้องกินปลาไง เอาไง เอาไงไม่มีคนอ่ะ สมัครไหมคะรับสมัคร คนเข้ามาอยู่ อืม สมิทที่ออกก่อนเอาสักครู่ก่อน เอออะ เอาความจำเป็นก่อน เอาคนมาเยอะ ดูเราสิ เอออันนี้คืออะไรเกิดขึ้น คลินิก จังไงต่อคนมีความสุขแต่ว่าป่วยหกสิบห้านะ อันนี้มันเป็นอะไรอันนี้มันคืออะไรมันคือสัญลักษณ์อะไร อ๋อเป็นโรคเป็นโรค อ๋อรักษาได้รักษาได้ โอ้ทาวฮอบิวแล้วบิวแล้วบิวแล้ว โอ้โห ขั้นมีมีเป็นลำดับขั้น ขั้นแรกก็คือเราต้องมีคนมาอยู่ห้าสิบคน <laughs> เท่ากับอันนี้ครึ่งหนึ่งเลยนะ Oh my gosh หรือเราต้องแบบทำไอ้นี่วะ ให้คนเข้ามาอยู่เหรอ อันเนี้ย อันนี้ให้คนเข้ามาอยู่ไง ถูกปะ Can be placed outside the market เดี๋ยวมาดูก่อนนะ ผู้อพยพเหรอ ซึ่งเรามีบ้านเหลือไง เราไม่จำเป็นต้องมีอันนี้ก็ได้ ถูกปะ แต่ก็มีไว้ก็ดี มาทำไว้ เพื่อรอบ้านอะไรเงี้ย ทำไว้ฮะ ทำไว้ เพื่อมันจะดี สร้างแล้วมันต้องมีคนมาอยู่ด้วยไง ประเด็น แล้วคนเราน้อยอ่ะ เดี๋ยวรอก่อน ทุกอย่างมันต้องรออย่างเดียวเลย อู้ ไปดูบ้างมีอะไรบ้างเนี่ย แล้วหน้านี้ปลูกอะไรไม่ได้ด้วยต้องรอ ทุกคนก็ตัดไม้ไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะสั่งให้เขา gathering ทุกอย่างไปเรื่อยๆนี่ ถ้าเขาว่าง เอาของไหม เหมือง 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 เราสามารถสร้างได้อีกนะ เอาจริงๆอะ เดี๋ยวนะ เหมืองตรงไหน เอ่อ ไม่ ตรงนี้เหรอ ถ้าเราจะทำอีกอันหนึ่งอ่ะ อันนั้นเหมือนมันเลือกได้อย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ช่างมันช่างมัน เดี๋ยวรอหินลูกต่อไป เขาลูกต่อไป อุ้ยเรามีสองแต้มอ่ะ อืม แป๊บหนึ่งนะ หมดละ โอเค เราก็จะได้ อู้ Senior Mine Open Mine มา อันนี้น่าจะ Open Mine จากอย่างเงี้ยนะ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  นี่ไง เราก็วางทอง เออ แล้วก็ Senior Mine ไม่ได้อยู่ดี ที่เราเอา Open Mine เพราะว่ามันมีทองคำกับมันมีอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ไม่เอา นี่ไม่เอา นี่กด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  อันนี้มันคืออะไรก็ไม่รู้ Salt Salt ทะเลน้ำจืดได้อะวะ เอาหมดที่เป็นธุรกิจนะคะ ตอนเนี้ย คนก็ไม่มีหรอก แต่ก็คือจะสร้างทุกอย่างเลยจริงๆ ไปไปไป ไม่มันกำลังโตมาเห็นป่ะทุกคน เป็นผู้ใหญ่ adult ก็จะเป็น student แล้วก็คิดถูกป่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะโต ใจเย็น เผื่อต้องสร้างบ้านเพิ่มอีกเนี่ยเอาดิ สร้างไว้เลย เดี๋ยวเขาต้องโตเชื่อป่ะ นี่ไง นี่ เออ ดิฉันเล่นนะคะ คูณสิบไปเลยฮะ เกิดอะไรขึ้นเนาะ เอารอดูรอดูรอดู งานเร็วๆฮะ เฮ้ย เราต้องช็อปต้นไม้ด้วยว่ะ เออ นี่ถึงนี่ โอเค เป็นเหมืองทองไง อันนี้เป็นเหมือนเจด เจดก็เป็นพวกอัญมณี พวกหยกอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ แต่หนูไม่รู้มันสร้างยังไงวะ เดี๋ยวไว้ก่อน ขุดไม่ได้ ตอนนั้น ถ่านหินเพื่อเอาไปทำอะไรได้ตรงนั้น เฮ้ย เราได้ new teach point มา เออ ฉันอยากอัปเกรดเขา เออ เอาดิ โอ้โห ฉันต้องทำทรายอีก มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะทุกคนในการอัปเกรดอะดูดิ เราจะไปเอาทรายไหนมาวะ ต้องลอง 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 จะได้รู้ ไม่ลองก็ไม่รู้นะ ต้องลองฮะ เฮ้ย เกมมันมีอะไรน่าสนใจเยอะมากเลยนะ คือเหมือนมันไปเรื่อยๆอะ แต่เราแบบว่าแค่เล่นครั้งแรกแบบมันดูแปลกๆเราก็หยุดกันอะไรเงี้ย แต่จริงๆคือเกมมันไปเรื่อยๆเลยนะ อันนี้มันจะทำเหมืองได้อีกนะเนี่ย มันจะทำเหมืองสโตนนะคะ แต่เผอิญ ได้ปะวะ มันยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอรีมูฟก่อน อันนี้สร้างถนนให้มันติดเมืองไป อันนี้มันจะเป็น stone นะคะ เก็บไป เดี๋ยวมันจะแยก storage แต่ว่าดูก่อนมันจะคุ้มกับการแยกไหม โอเคแล้วทุกคนสำหรับ อี พี สอง นะคะ เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยถ้าชอบนะคะสำหรับเกมแนวนี้นะ Settlement Survivor นะคะ ดูว่าหมู่บ้านของเรามันจะยิ่งใหญ่ไปสักแค่ไหนสำหรับภาพแบบนี้นะคะ ถ้าชอบภาพแบบนี้เดี๋ยวว่าก็จะมีอีกเกมหนึ่งเดี๋ยวจะเอามาลงต่อกันเรื่อยๆค่ะ บ๊ายบาย